การเจริญกุศลของเราทุกอย่างจะเป็นเสบียงของเราแต่ว่าถ้าเรายังปรารถนาการเดินทางไม่รู้ที่สุด เดินทางไปในสุคติภูมิทั้งหลายซึ่งสุคติภูมิเหล่านั้นเนี่ย บางที่ท่านแสดงอย่างอุกฤษเลยนะก็คือ แม้ไปในสุคติภูมิทั้งหลายเนี่ยกุศลที่เป็นไปในสุคติภูมิเนี่ยท่านก็ยังเรียกว่าน้ำผึ้งที่อยู่บนมีดโกนแล้วก็บุคคลที่เจริญกุศลเหล่านั้นก็คือเป็นผู้ที่เลียน้ำผึ้งบนคมมีดโกน การเจริญกุศลของพวกเราเนี่ย ส่วนพวกอรูปภพเจริญอรูปฌานไปอรูปภพนั่นน่ะท่านยังอุปมาบอกว่าเป็นผู้ที่หลงทางเข้าไปสู่เมืองปีศาจ ขนาดอรูปภพนี่ท่านยังเปรียบว่าเป็นเมืองปีศาจนะ ส่วนกุศลทั้งหลายก็เป็นไปในสุคติภูมิก็เหมือนกับคนที่กล้า เลียน้ำผึ้งบนคมมีดโกนหรือว่าพวกแมลงเม่าบินเข้ากองไฟของเรานี่ยังเป็นแมลงเม่าบินเข้ากองไฟอยู่หรือเปล่า คนที่ทำอกุศลกรรมทั้งหลายไปสู่อบายภูมิก็เป็นเหมือนกับคนที่อยากตายแล้วก็กลืนกินยาพิษกระโจนเหวตายโดดเหวตายนะพวกที่ทำอกุศลกรรมทั้งหลายเพราะฉะนั้นถ้าไม่ถึงพระนิพพานแล้วก็ยังอุ่นใจไม่ได้นะยังไม่มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ก็อุ่นใจไม่ได้เลยเพราะว่าไม่แน่นอน แม้ไปสู่สุคติภูมิด้วยกุศลกรรมที่ทำมาก็ยังมีทุกข์เหมือนกับแมลงเม่าที่ยังบินเข้ากองไฟอยู่ถ้าทำอกุศลกรรมด้วยก็เหมือนกับกลืนกินยาพิษคนที่กลืนกินยาพิษก็ได้รับทุกข์ทรมานมาก